สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานีขอนำเสนอคลังความรู้หัวข้อ GDP สำคัญอย่างไรทำไมต้องรู้ GDP ย่อมาจากคำว่า Gross Domestic Product คือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ คำนวณมาจากมูลค่าสินค้า และบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตในประเทศณช่วงเวลานั้น หรือพูดง่ายๆว่า GDP เป็นมูลค่าเศรษฐกิจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศ ซึ่งการคำนวณ GDP มีสูตรคำนวณคือ GDP เท่ากับ C บวก I บวก G บวก X ลบด้วย M โดยองค์ประกอบแต่ละตัวคือ C Consumption คือการบริโภคของภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป I Investment คือการลงทุนของภาคเอกชนในกิจกรรมต่างๆ G Government Spending คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดของภาครัฐ X ลบ M คือมูลค่าการส่งออกสินค้าสุทธิ หมายถึงมูลค่าการนำเข้าลบด้วยมูลค่าการส่งออก GDP มาจากไหน GDP มาจาก ภาคเอกชนประชาชนมีงานทำ มีรายได้มีการจับจ่ายใช้สอย จ่ายภาษีให้รัฐ มีเงินออมมีการลงทุน ภาคธุรกิจมีรายได้จากสินค้าและบริการ มีการลงทุนเพิ่ม จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ จ่ายค่าจ้าง จ่ายภาษีให้รัฐ ภาครัฐมีรายได้จากภาษีต่างๆ สร้างสาธารณูปโภค ส่งเสริมภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนสร้างรายได้ GDP บวกหรือลบหมายความว่าอะไร จะเห็นว่าการที่ GDP จะบวกหรือลบได้นั้น มาจากความสัมพันธ์ตามองค์ประกอบดังที่ได้กล่าวมาซึ่งสะท้อนถึงภาพรวมทางเศรษฐกิจทุกส่วนในประเทศ ดังนั้นถ้า GDP เป็นบวกก็แปลว่า เศรษฐกิจมีการเติบโตขึ้นเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศมากขึ้น คนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยเป็นสัญญาณที่ดีดึงดูดเม็ดเงินนักลงทุน ในทางตรงกันข้ามถ้า GDP ติดลบก็แสดงถึงภาพรวมเศรษฐกิจที่ชะลอตัว เม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศลดลงเสี่ยงต่อการเคลื่อนย้ายการลงทุนออกนอกประเทศ